สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน หม่ำ จ๊กมกปมคิดออกจากชิงร้อยเรียกได้ว่าเป็นตลกซุปตาอันดับหนึ่งของเมืองไทยที่ใครหลายๆคนชื่นชอบมากๆอย่างหม่ำ จ๊กมกหรือเพ็ชรทายวงษ์คำเหลาปัจจุบันอายุ ห้าสิบหก ปีเกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยแปด เป็นนักแสดงตลกชาวไทยมีชื่อเสียงจากการเป็นสมาชิกแก๊งสามช่าในรายการชิงร้อยนอกจากนี้ยังเป็นผู้กำกับภาพยนตร์และประธานสโมสรฟุตบอลยโสธรโดยก่อนหน้านี้เป็นที่ฮือฮาเมื่อหม่ำเคยเปิดใจถึงเรื่องราวที่ทำเอาหลายคนไม่รู้มาก่อนเพราะหม่ำเกือบไม่ได้เป็นสมาชิกชิงร้อยเนื่องจากละอายใจทำงานไม่คุ้มเงินที่เขาให้มานั่นเองซึ่งหม่ำเล่าว่าจะพูดว่าผมเป็นตลกคู่บุญของพี่ตาปัญญาก็ใช่นะเพราะพี่ตาเป็นผู้ให้โอกาสแก่ผมก่อนที่ผมจะมาอยู่ที่ Workpoint ผมยังเล่นตลกอยู่ตามคาเฟ่พี่ตาเป็นคนโทรศัพท์มาหาผมเมื่อสัก สิบเก้ายี่สิบ ปีที่แล้วฮัลโหลหม่ำเหรอผมปัญญานิรันดร์กุลพูดครับผมทำรายการชิงร้อยชิงล้านกับพี่จิ๊กประภาสชนสรานนท์อยากได้คุณมาร่วมงานด้วยเอาก็เอาผมก็ไปแต่ต้องตื่นเช้าเพราะเลิกงานมาตอนตีห้านอนหลับนิดนึงพอเก้าโมงเช้าเราก็ต้องไปที่ช่องเจ็ดในสมัยนั้นผมเล่นร่วมรายการมาสักสี่ห้าตอนผมก็ขอลาออกท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจาก ไทยนิวส์รูม ดอท อินโฟ ขอบคุณครับ